เป็นไทย
เจ้าพระยาชัยยานุภาพฉายแววดุดันในดวงตา พลันกระทืบเท้าสะเทือนแผ่นดิน พร้อมถวายชีวิต สมเด็จพระนเรศวร จึงตรัสท้าพระมหาอุปราชากระทำยุทธหัตถี
พระพี่พระผู้ผ่านพบอุดมเอ่ย ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธ พเยินเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้น เรือมี
การตัดสินพระทัยของพระมหาอุปราชา คือการตัดสินสองชีวิต และด้วยสืบเชื้อสายกษัตริย์นักรบ พระมหาอุปราชา จึงทรงรับคำท้าปะทะบารมี
เรา จะกระทำยุทธหัตถี กับสมเด็จพระนเรศวร อย่างสมเกียรติ ขัตติยยุทธหัตถี เกียรติยศระหว่างเรา จักต้องปรากฏเกลือก้อง ไปตราบสิ้นดินฟ้า
สองโจสองจู่จ้วง บำรุง สองขัตติยะสองขอชูเชิดดัง ระลึงกระลอกดู ไว้ว่องนักหนา วานขับคดแข่งขับ เข็ดเขี้ยวในสนาม คชยุทธระบือระบัน พลายพัทธกรงัดพระยาชัยานุภาพเบนจนขวางตัว พระมหาอุปราชาได้ที จ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป ซึ่งในการต่อมา ปรากฏนามในพระราชพงศาวดารว่า พระมาลาเบี่ยง ด้วยมานะแห่งช้างทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพ เข้าโถมแทงพลายพัทธกรอย่างไม่ลดละ ในสำนึกรู้ดีว่า หากไม่สู้สุดกำลังเสียแล้วสมเด็จพระนเรศวรคงสิ้นพระชนบนคอช้างเป็นแน่ หนึ่งคน หนึ่งพลาย ผูกสายโยงใจเป็นหนึ่ง เมื่อถูกพลายพัทธกรกระแทกถอยร่นจนไปยันเข้ากับตอพุทธา เจ้าพระยาชัยยานุภาพจึงรวบรวมกำลังทั้งหมด โถมทิ้งตัวแบกรุนเอาพลายพัทธกรหันเบนไป พลันฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถีก็ปรากฏเกริกฟ้า สมเด็จพระนเรศวร เงื้อพระแสงของง้าวแสนผลพ่ายฟันพระมหาอุปราชา ถูกพระอังสะขาดสะพายแล่น พระวรกายเอ็นฟุบสิ้นพระชนบนคอช้างกลางสมรภูมิศึก ความชื่นชมโสมนัสแห่งชัยชนะในการศึก ปรากฏเกียรติก้องขจรไกล เจ้าพระยาชัยยานุภาพ ได้รับพระราชทานนามว่า เจ้าพระยาปราบหงสาวดี พระองค์ยังโปรดให้สร้างพระสถูปเจดีย์เป็นอนุสรณ์ไว้ณที่ดอนดินแดนสุพรรณบุรี ซึ่งทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา และพระฤทธาบารมีในครานั้นขจรขจาย พระองค์ ได้ทรงขยายพระราชอาณาเขตกรุงอโยธยาให้แผ่ไพศาลกลายเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่ปรากฏเกียรติเกริกไกรก้องฟ้าดิน
รุ่งอรุณฉายฉาน วันเวลาของกรุงอโยธยา แม้ร่มเย็นด้วยเว้นว่างจากการรุกรานของข้าศึก แต่พระราชภาระขององค์กษัตริย์สมเด็จพระนเรศวร ยังคงมุ่งมั่นกับการทำสงคราม เพื่อความผาสุกอันยั่งยืนของปวงราษฎร
ลุปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าอังวะตั้งตัวเป็นใหญ่ บังอาจเข้าบุกรุกเมืองไทยใหญ่ที่ขึ้นแก่อโยธยา สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงยกกองทัพไปทางเมืองเชียงใหม่เพื่อเข้าตีอังวะ แต่เส้นทางการเดินทัพผ่านป่าลึก ซ่อนโรคภัยและอันตรายไว้ทุกหย่อมหญ้า ครั้นเสด็จมาถึงเมืองแหงแขวงเมืองเชียงใหม่ สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยท้องฟ้าเหนือกรุงอโยธยาในครานั้น แสนเงียบสงัด ดาวพร่างกระจ่างฟ้า แต่ทว่าสายลมโบกพัดสะบัดแรง เมฆทะมึนหมุนเกลียวอัศจรรย์ฟ้าร้องกัมปนาทแต่ไม่มีฟ้าผ่าเป็นที่น่าพิศวงยิ่งนัก พลันเกิดดวงแก้วกระจ่างสว่างเรือง ลอยขึ้นสู่เบื้องบน จนลับตา สิ้นแล้ว ซึ่งพระผู้กู้ชาติประกาศความเป็นไทย ขอพระองค์เสด็จเสวยสวรรค์ชั้นฟ้า ปวงข้าอโยธยา จะมีพระองค์สถิตในใจไปตรานิรันดร์ ตำนานมหาศึกของสองกษัตริย์ ได้รับการจำหลักสลักสลารูปรอยแห่งอดีตกาล เป็นภาพลักษณ์ประจักษ์พยานแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถีที่ยิ่งใหญ่แห่งชมพูทวีป ด้วยองค์พระเจดีย์และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชาธารออกศึก สถิตสถาพรอยู่คู่เคียงกัน เฉลิมพระนามว่า พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ณที่แห่งนี้ ที่ดอนดินแดนสุพรรณบุรี จึงเป็นผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ผองเราทุกดวงใจ ต่างน้อมรำลึกถึงพระมหาเดชานุภาพและพระมหากรุณาธิคุณ จำหลักถึงความร่มเย็นผาสุกภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ความกล้าหาญเสียสละ ที่ทำให้ไทยเป็นไทยตราบเท่าทุกวันนี้ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและชาวไทยทั้งมวล ขอตั้งจิตรวมใจ สืบสานรักษาความเป็นไทย เทิดพระเกียรติฤทธานุภาพอันเกรียงไกรแห่ง มหาวีรกรรมยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถิตคู่ ชาติไทย ไปตราบจิรัฐฐิติกาล